ไปเดินเป็นชั่วโมงเลยวันนี้ พอเดินมาเราก็ต้องกลับมาพักตรงบ้านเนี่ยสักแป๊บ ให้หายเหนื่อยแล้วค่อยขึ้นไป ข้างบน น่ารักไหม โจจี้น่ารักจะตาย เฮ้ยโจจี้ โจจี้ เก๊กโจจี้ โจจี้ไม่ชอบวิดีโอ <laughs> ก็มาก็ต้องมาเล่นมาพักผ่อนก่อน ออกไปเดินชั่วโมงพอดีเลยเนี่ย พารอบเลย ปล่อยไม่ได้หรอกถ้าลูกสาวไม่อยู่อ่ะต้อง ถือเชือกไว้กลัว เดี๋ยวหมาเขา ไปถูกหมาอื่นกัดขึ้นมาแย่เลย มันเป็นหมาที่น่ารักที่สุดเลยเนี่ย เนี่ยอยู่แถวเนี้ยบ้านอะต้นไม้รอบบ้าน เห็นไหม ตรงเนี้ยหน้าบ้าน อยู่รอบเลย ต้นไม้ทั้งนั้น เนี่ยต้นไม้รอบบ้านเลยสวนรอบบ้าน อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เนี่ยหน้าบ้าน โอเคนะจ๊ะ โจจิ โจจิ We gaan naar boven. ไป มาไปข้างบนเนาะ พักละ โอเคนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ